สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า บ่ทันได้มีมือสวัสดีพี่น้องเลย สวัสดีเด้อจ้า กรอกอาหารจ้า
โรยอาหาร ตักอาหาร
ตักอาหาร
กรอกอาหาร
แต่ได้อยากเว้าไทยติ ตักอาหารจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ว่าเฮ็ดสี่เมนูจ้า มียำ มีอันผัดผัก ไข่พะโล้ขาดบ่ได้ แล้วก็
เฮ็ดกับข้าวนั่นล่ะ
ปลาดุก แม่น
นี่สิไปหาลูกอีก
เฮ็ดส่ำนี้แล้วพี่น้อง มื้อละสี่เมนูกะเมียเอเล่นอนบ่อยากตื่น
หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี
ข่อยซ่อมเบิ่งเจ้าของ ข่อยขยันขยันเด้พี่น้อง ขอย่องเจ้าของ ข่อยขยันขยัน ข่อยเว้าซื่อๆ ซะ มื้อเช้าก็ตื่นไปตลาดแต่เช้าๆ ข่อยขยันอีหลี ถามว่า <laughs> ขยันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเด้ <laughs> แต่ว่าบ่ขยันเฮ็ดเวียกงานเวียกการ <laughs> ย่องเจ้าของนะ ผู้ใดสิไปย่องผู้อื่นเนาะ เฮ็ดอย่างละนิดละหน่อยพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดอย่างละหลาย เฮ็ด นี่พี่น้องบอกเพชรตาหน่อยว่า พี่น้องบอกมาว่า ถ้าเฮ็ดไข่พะโล้ให้เอาอันนี้ไว้ทีหลัง เพชรก็เลยเฮ็ดคือพี่น้องบอก ขอบคุณหลายๆ จ้า
กล้วยก็มีอยู่
แม่ ใส่บ่ บ่ถนัด พี่น้องว่าเพชรเฮ็ดตากินบ่ ตาแซ่บบ่ รสชาติบ่ต้องเอาฮอด ผู้ใดได้ข่อยเป็นเมียนี่ โชคดี <laughs> ไปเฮ็ดแนวกินเก่ง บ่เฮ็ดเก่งแต่เฮ็ดแนวกินเด้ ด่าผัวก็เก่ง ด่าผัวกะเก่ง ด่าโลดแล้ว เฮ็ดบ่ถูกใจเนาะพี่น้อง เฮ็ดบ่ถูกใจเขาก็ด่า ได้จักตอนแล้วล่ะ
เนี่ย ผักนี่เอาถิ่มเลยเนาะ
ค่ะ พี่น้องว่าเอาใส่ทีหลัง แต่ว่าจะไปด่าพ่อด่าแม่เขาเด้อล่ะ เขาเตะปากเอาเด้ อยู่นำตาหน่อย อยู่นำตาหน่อย บ่เคย บ่เคย บ่เคยด่าพ่อด่าแม่กัน ถ้าด่าพ่อด่าแม่กันมันหากินบ่ขึ้น ด่าก็ด่าอย่างอื่น อย่าไปด่าพ่อด่าแม่ พ่อแม่ให้ยกไว้เหนือหัว เฮ็ดบุญนำพระร้อยวัดก็บ่ส่ำเฮ็ดกับพ่อกับแม่เด้ ถึงข่อยบ่มีพ่อบ่มีแม่ ข่อยก็มีน้ามีนั่นเด้ ข่อยก็เฮ็ดนำเพิ่น เฮ็ดทางนี้ดีจั่งใดก็เฮ็ดทางพุ้นดีคือกัน บ่มีการลำเอียง บุญมันไม่ตกที่ใครหรอก มันตกที่คนทำนี่แหละ บาปมันก็ไม่ตกที่ใครหรอก มันก็ตกที่คนทำเหมือนกัน
กินบ่นี่แม่
กินอยู่จ้าพ่อ
พี่
จ้า
ว่าจะเอาถิ่มให้ไก่
บ้า แม่กัดไปแล้วครึ่งหนึ่ง ยำ ยำรวม จัดให้เลย ผู้ใดได้กินยำฝีมือข่อยนี่เว้ย แซ่บ ยาสอก โอ้ ก็ให้ย่องเจ้าของแน่เถอะเนาะ ผู้อื่นข่อยก็ย่องคือกัน พี่น้องว่าให้เอาใส่กระบวย ใส่กล้วย กล้วยคือที่แพ้อันนั่น แพ้บ่ถนัดพี่น้องจ๋า แพ้บ่ถนัด แพ้ถนัดจังซี่ละ แพ้ถนัดจังซี่ เบิ่งทรงมันสิอั่นบ่คัก แต่ว่าแพ้คักอยู่จ้ะ น้องว่ามันจังสดซั่น เออ แพ้ก็ลืมคิดได้ ลืมคิดพ้อ อันใดแพ้เฮ็ดบ่ถืกบอกแพ้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ใดขายของขายหยังก็ได้ บอกแพ้แหน่ ให้แพ้ได้มีอาชีพ เป็นของเจ้าของ ตักแรกๆก็อาจสิบ่ทันได้รู้จังหวะ ตักไปตักมาก็รู้จังหวะเองแล้วเนาะพี่น้อง คือเฮ็ดของขายนี่แหละเฮ็ดไส้กรอกเฮ็ดหยังนี่แหละแรกๆก็อาจสิบ่รู้จังหวะ พี่น้องว่า ไข่พะโล้ใส่อันนี้อีกบ่ใส่อันน้ำซีอิ๊วดำ เพิ่นว่า ส่ำนี้ละจ้ะ ใส่ซีอิ๊วดำหลายมันขิวสั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตามใจลูกค้าเนาะ ตามใจลูกค้า ลูกค้าต้องการแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้น นี่ก็กินดีเด้อนะเมื่อวานนี้ที่ว่าฟัง ป้านวลเพิ่นซื้อกับข้าวแล้ว พานี่เพิ่นเขียวไปหาเอี้ย เพิ่นเขียวไปหาเอี้ยนำไปกินข้าว <laughs> นำไปกินข้าวนำอันเอี้ย อันวันนี้แม่บีเพิ่นตักอัน ตะน้ำพะโล้นะราดข้าวให้เพิ่นว่าแม่บีแม่บีน้องขอไข่แน่ <laughs> เพิ่นซื้อแล้วยังนำไปกินของเพิ่นเนี่ยนะนี่แม่บีแม่บีน้องขอไข่แน่ซั่นเพิ่นว่า โอ้ยสนุก เด็กน้อยเนาะพี่น้อง อย่าเพิ่งรำคาญเพื่อเด้อพี่น้องมาเบิ่งให้เพื่อเนี่ยอย่าเพิ่งเบื่อเพื่อ มาเบิ่งมาตีมา ส้มให้เพื่อเนี่ยอย่าเพิ่งรำคาญเพื่อ เพื่อก็เฮ็ดตามแต่เยิ้มเพื่อละ ย่านพี่น้องเบื่อหันดอกว่า อย่าเพิ่งเบื่อกัน อันใดบ่ถูกอันใดบ่ต้องอันใดบ่ควรก็เขามาบอกกันก่อน อย่าเพิ่ง ไปทางอื่น เป็นคนเฮ็ดเด้เฮ็ดบ่ได้แม่นคนเก็บเด้อผุนคนเก็บ มันมีหน้าที่เฮ็ดเนาะ เฮ็ดแล้วก็ยายไว้ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยแตกซะ คราวเดียว บ่าย 2 อ่ะ เฮากะกะเอา มื้อนี้เอาจักถุง มื้อนี้เอาจักถุง มื้อนี้เฮ็ดจักถุง ต้มไข่ให้พอดี มื้อนี้เพชรตุ๋นเตาถ่านเด้ คือพี่น้องบอก พี่น้องบอกว่าให้ตุ๋นเตาถ่าน เพชรก็ตุ๋นเตาถ่าน แต่ว่าเฮ็ดแนวกินอะ เฮ็ดเตาถ่านบ่ได้ดอกพี่น้อง มันช้า เพชรสิบ่ทัน ตัวเพชรสิเตรียมของ ตัวเพชรสิเตรียมของเตรียมหยังแล้ว ตะกี้เป็นแม่ค้าใหม่ๆ ตะกี้เป็นแม่ค้าใหม่ๆ เนาะ อันมัดถุงก็บ่เป็น จนพี่น้องเขาได้บอก พี่น้องเขาว่า ยามไปตลาดอะ ไปสังเกตเบิ่งเขาเจ้ามัดแกงเด้อซั่น ก็เลยสังเกต ก็เลยได้ฮู้ ก็โอเค พี่น้องอันใดก็มีแต่พี่น้องบอกเด้ ถ้าบ่มีพี่บ่มีน้องบอก เพชรก็เฮ็ดตามกระเยิมเพชรล่ะ อันนี้พี่น้องก็บอก เพชรก็เอามาปรับปรุง เอามาแก้ไขเนาะพี่น้อง แพงครับ แต่เบิ่ง ข้อยลงทุนไปนี่ข้อยได้คืนจักบาท ความสุข ความสุขคือการทำอยู่ทำกินทำขาย ทำแล้วไม่เครียด ทำแล้วไม่ซีเรียส ทำแล้วเครียดอย่าไปทำ เคียงครัวข่อยล้างถ้วย ส่วนเมียสุอย่าง บ่ส่วนก็บ่ได้แล้วเนาะพี่น้อง จักผู้ใดสิส่วน มันบ่เฮ็ดซอยกันก็ได้
แล้วเหรอบ่แม่
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ย
เดี๋ยวอีกอันปลาดุก
เดี๋ยวปลาดุก
จ้ะ
มันสิบ่าย 2 แล้วเนาะ
แม่น ไปก่อน
ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามครับ